Who คือคือใคร Whose คือของใคร Who คือใคร
อืม
Who ที่เติม s แปลว่าแสดงความเป็นเจ้าของก็คือ whose เสียงตดด้วยของใคร Who love you ใครรักคุณ อืม Who do you love ใครที่คุณรัก Who will you love ใครที่คุณจะรักต่อไป Who did you love ใครที่คุณรักแล้ว อืม นั่นคือ who ถ้า whose car รถของใคร Whose home บ้านของใคร Whose phone โทรศัพท์ของใคร ต่อไปอีก is on the table อยู่บนโต๊ะ เห็นไหมครับ Whose phone is on the table?
On
Whose phone
on the table.
is on the table? เอ่อโทรศัพท์ใครเหรอ อยู่บนโต๊ะน่ะ อืม
Phone means
Yeah, whose phone?
phone.
How but how how many เนี่ยสำคัญมากกับ how much เป็นอันเดียวกันคือเท่าไหร่ How many cat อ่า how many cat มีมีเอากี่ตัวล่ะ อ่า for you สำหรับคุณ อ่า how many cat how many cat do you have มีแมวกี่ตัวล่ะที่คุณมีเห็นไหม How many cat? How many dogs do you have มีหมากี่ตัวล่ะที่คุณมี How many children do you have ลูกกี่คนล่ะที่คุณมี How many children do you have เห็นไหม ถ้า how much มันก็จะเป็นไอ้ที่นับไม่ได้คือเงินเขาถือว่านับไม่ได้ How much money? How much money มีเงินเท่าไหร่ล่ะ How much money? How much water มีน้ำเยอะไหม How much coffee มีกาแฟเยอะไหม พวกนี้เป็นสิ่งที่เขานับ เขาไม่นับกัน How much hair do you have ผมเยอะไหมล่ะที่คุณมีผมของคุณอ่ะ อืม How much coffee มีกาแฟเยอะไหม How much water? How much money อ่า แต่ถ้า how many cat? How many dogs? How many house? How many car เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของรถล่ะ How many cars? How many dogs อ่า อ่า How many mango อย่างเงี้ย mango tree มีต้นม่วงม่วงกี่ต้นอ่ะเนี่ยเห็นไหม how many มันสำคัญมากนะครับ ถ้าถามว่า how much เฉยๆ how much ราคาเท่าไหร่ How much is your your car มันมี is มาปุ๊บจะถามราคาเลยแบบเนี้ย มี verb มี verb ช่วย How much is your car ราคาเท่าไหร่ละรถคุณ มันต่างจากว่าเงินคุณมีเงินเท่าไหร่ คุณมีน้ำเท่าไหร่ แต่นี่คือราคาเท่าไหร่ How much is your car? How much is your home? How much is your ring? How much is your necklace สร้อยคอแหวนราคาไงถามราคา เข้าใจไหมครับ อืม how much
ค่ะ
ถ้าถามว่า will Will ไหม will กับ do กับ will will do กับ did เห็นไหม did อ่า will will do did will will you go with me คุณจะไปกับฉันไหมตอนนี้ now will you go with me Do you love me คุณรักฉันไหมทุกวันอ่ะ you do you love me Did you love me ที่ผ่านมาคุณรักฉันแล้วยัง Did you love me Did you love me ตอนนี้ไม่รักนะถามว่า ตอนนี้ก็คือไม่ได้รักแหละ แต่ว่ารู้ว่าที่ผ่านรักไหม Did you love me Did you have breakfast คุณกินข้าวเย็นและข้าวเช้าหรือยังอ่า Do you have breakfast every day คุณกินข้าวเช้าทุกวันไหม Will you have breakfast tomorrow คุณจะกินข้าวเช้าไหมพรุ่งนี้ เห็นไหมมันต้องเป็นคำถามว่า yes กับ no สุดยอดมากนะครับเนี่ยง่ายมาก รู้สึกว่าเห็นภาพกว้างขึ้นไหมเออแค่นั้นอนาคตกับอดีต แค่นั้นถามให้เป็นนะครับ ไม่ยากหรอก Will not you send money to me this month คุณจะไม่ส่งเงินมาให้ฉันใช่ไหมเดือนนี้ ถ้า yes ก็ส่ง ถ้า no ก็ไม่ส่ง Did you send money to me last week คุณส่งเงินมาให้ฉันหรือยังสัปดาห์ที่แล้วอะ Yes ส่งแล้ว no ก็ไม่ได้เข้าใจยังครับครับถือว่าเก่งมากจบป .หก ได้ขนาดนี้เยี่ยมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม มันไม่ใช่จะได้ได้กันทุกคนนะป .หก ส่วนมากได้ พลังเขาเยอะป .หก อ่าบางครั้งปริญญาตรีบางครั้งก็ไม่ได้เยอะแยะนะนะพลังไม่พอ พลังในการอยากได้มันไม่พอนะครับ เป็นอย่างนั้นคุยกับแฟนนานแล้วยังคุณจินอะคุยกับฝรั่งเป็นระยะเวลานานแล้วยัง
เออหนึ่งเดือนนะคะ
โอ้ทำไมแบบเก่งจัง ไปไกลตอนแรกถึงกล้าคุยคุยไปเรียนมายังไง ถึงได้คุยกับภาษาอังกฤษได้อะ
คุยนะคะไม่ไม่ได้คุยไม่ได้เก่งใช้แอปในการ
แชท
เอ่อใช้แอปในการพิมพ์ค่ะแชทยังไม่ได้คุยกัน
เหรอ ตอนนี้เริ่มคุยหรือยัง
ยังค่ะยังยัง
อ๋อ
ได้แค่แชทตัวหนังสืออาศัยแอป
ตอนนี้เริ่มคุยหน่อยนะ ต้องคุยได้แล้วนะ ฝึกไว้นะ
แล้วพอพอเขาจะมาก็เลยเริ่มเริ่มต้องหาทางเรียนรู้แล้ว
อืมเอาเอาเอาให้มันได้ เอาให้ได้
สถานะยังสถานะยังแค่เพื่อนต้องคุยอะไรเงี้ย
อืม โอ้ยังไม่เคยคุยใช่ไหมครับเนี่ย ไม่เคยคุยแบบอย่างนี้ใช่ไหม
ยังค่ะยัง
ต้องคุยได้แล้วนะ
ยังไม่เคยได้แต่ได้แต่แชทผ่านแอปเพราะว่าเอออยากมีเพื่อนคุยอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้สถานะยังแบบทุกคนเป็นเพื่อนผ่านแอปคุยกันผ่านแอปแปลภาษาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็ปรับใหม่หน่อยนะมันความสัมพันธ์จะได้ดีขึ้น ฝึกพูดกับเขาความผูกพันจะได้เยอะ อืม จะได้ไม่เสียเวลา แต่บางครั้งสักพักหนึ่ง ถ้าแอปบางครั้งลูกศิษย์ผมหลายคนก็รู้สึกพลาดไปเยอะเหมือนกัน พลาดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะเหมือนกัน
แอปมันแปลได้ไม่เหมือนเราคุย
เขาก็เบื่อบางครั้งไปนานๆมันเบื่อความสัมพันธ์มันความผูกพันมันไม่มี นะ มันไม่มี ถ้าเราพูดเห็นอารมณ์เห็นหลายอย่างมันก็เข้าอกเข้าใจกัน มันก็เกิดความความรักส่วนหนึ่งก็มาจากการคุยกัน อ่า ได้เล่าได้เห็นความจริงใจกัน ถูกไหมครับ อืม บางครั้งความสัมพันธ์มันก็ไปไม่ถึงไหน มันก็เสียเวลานะ ฝึกฝึกหน่อย อุตส่าห์เรียนมาได้เยอะแล้วนะขนาดเนี้ย ถือว่าได้การตั้งคำถามมาได้อยู่แล้ว อืมถามอะไรเขาได้หมด อืมเนี่ยแต่ถ้าเราไม่เคยฝึกพวกนี้เราก็จะลืมนะ ไปต่อหน้าเขามันก็จะนึกไม่ออกนะมันต้องฝึกฝึกให้ชิน ถ้างั้นเราจะนึกไม่ออกนะครับ เนาะอืม